เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับความรักที่คุณมีให้กับเขา เขารู้สึกดีใจไหมนะคะ ที่มีคุณเข้ามาในชีวิต ในตอนนี้เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นบ้าง และเขาจะมี take action อย่างไรต่อไปใน 30 วันนี้ เรามาเปิดไพ่ล้วงใจกันค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณนะ ขอพลังงานสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะ สวัสดีนะคะแต่สำหรับคลิปนี้สามารถดูได้เลยทุกๆสถานะค่ะ เรามาดู energy นี้กันนะคะว่ากำลังจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณและเขาบ้างนะคะ ใบแรกเลยนะคะ ตกลงมาอย่างชัดเจนนะ น่ารักมากนะคะ นั่นคือพลังงานของ Ace of Cups นะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือใครบางคนที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดใจ แม่หมอมองว่าจะมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ที่คุณอาจจะนะคะ ได้มีการนะคะ รับรู้ถึงพลังงานความรักของเขาคนนั้น หรือเขาคนนั้นจะเริ่มต้นรู้สึกตกหลุมรักคุณเขาให้แล้วนะ Ace of Cups นะคะ จะบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณอ่ะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาหยิบยื่นหัวใจของเขาเนี่ยใส่มือมอบให้กับคุณแล้วนั่นเองนะ Page of Swords นะคะ เรากับเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเหมือนพยายามรู้จักกันนะ เขาเองเนี่ยนะคะอาจจะมีนิสัยที่อาจจะเคยชินกับการเป็นโสดมานานนะคะ อยู่กับตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความร้อนอกร้อนใจหรือใจร้อนทำอะไรรวดเร็วปุดปาดนะคะ แต่แม่หมอมองว่าเขาเนี่ยยกดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาตัดสินใจว่าเขาสนใจในตัวตนของคุณนะ และคุณจะเห็น take action อะไรบางอย่างจากเขานะคะ ว่าเขาเริ่มต้นจะจริงจังกับเราแล้ว เริ่มต้นจะรู้สึกดีกับเราแล้วนะคะ The Devil นะคะไพ่ใบนี้เป็นเครื่องหมายยืนยันนะคะว่าเขาคนนี้เนี่ยเหมือนเริ่มรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้น มันมีความหลงใหลเกิดขึ้นนะคะ มันมีความรู้สึกผูกพันอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะ The Devil เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีบุญกรรมสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ มนุษย์เรานะคะล้วนเกิดมาแล้วต้องมาเจอกันมาพบกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญนะคะ มันอาจจะเกิดจากการที่เรากับเขาอาจจะเคยตักบาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันทำบาปทำกรรมมาร่วมกันก็ได้ จึงทำให้เรากับเขาเกิดความผูกพันแล้วก็เกิดความรู้สึกลึกซึ้งเกิดขึ้นแม่หมอว่าคนนี้ชอบคุณนะ สังเกตจากพลังงานของ Ace of Cups เขาหลงใหลนะคะ แล้วก็ตามติดด้วยพลังงานของ The Devil นะ เรากับเขาเนี่ยอาจจะได้มีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งร่วมกันนะคะ มีความรักที่ลึกซึ้งนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิม The Devil นะคะ และดูแล้วเขาหลงใหลในตัวตนของคุณในสิ่งต่างๆของคุณนะ เอาล่ะนะคะ นี่เป็นความรู้สึกของเขาอัปเดตได้เลยนะคะว่าเขาเริ่มสนใจในตัวตนของคุณแล้วแหละ เขารู้สึกตกหลุมรักคุณแล้วนะคะ ได้พลังงานของ King of Swords นะคะ Knight of the Pentacles นะคะ และอะไรอีกเอ่ยนะในพลังงานของ Page of the Pentacles นะคะแม่หมอมองว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ของขวัญของถูกใจจากเขาคนนี้นะ หรือเรากับเขาอาจจะเกิดการตัดสินใจที่จะจริงจังหรือฟันธงกับความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์นี้นะ เช่น ปกติคลุมเครือนานๆตอบแชททีนะคะ อันนี้อาจจะเริ่มถี่ขึ้น คุณจะเห็น reaction จากเขานะคะ ว่าเขาเริ่มเดินเกมเข้าหาคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ Nine of the Pentacles นะคะและ Page of the Pentacles นะ จะมีความทุ่มเทการลงทุนอะไรบางอย่างจากเขานะคะฉันก็อาจจะพาคุณไปดินเนอร์ กินข้าวที่ร้านอาหารดีๆ พาคุณไปช้อปปิ้งสั่งนู่นสั่งนี่มาให้คุณ หรือทำให้คุณมองเห็นได้ว่าเขาว่านะคะ เริ่มที่จะกล้าลงทุนอะไรเพื่อความรักของเรา อย่างเช่นนะคะ อาจจะแบบสมัครเน็ตฟง Netflix ให้คุณดูฟรี สั่งกระโปรงที่คุณชอบมาให้ ซื้อเครื่องดื่มให้แบบนี้ก็ได้คุณจะเห็นเล็กที่take action อะไรบางอย่างจากเขานะคะ ที่เราดูแล้วเหมือนเขาอยากเดินหน้าเข้าหาคุณนะ แล้วก็จะบอกได้เลยว่า คนนี้มีคุณอยู่ในใจแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยนะมีความกังวลใจเหมือนกันและเขาคิดถึงคุณนะเขาอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับเช่น จากนี้ไปคุณจะจริงจังกับเขาหรือเปล่า จากนี้ไปคุณเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมต่อไปหรือไม่ เขาแอบมีความกังวลหรือมีความกลัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แล้วจากพลังงานของ King of Swords เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ เขาคนนี้อาจจะเคยเจอมรสุมทางด้านความรักมาก่อน หรืออาจจะเป็น energy คุณด้วยก็ได้นะ ที่คุณอาจจะเคยเจอเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะทำให้อาจจะเป็นคนที่เชื่อใจใครยากนะ เพราะว่าประสบการณ์มันสอนนะคะมันสอนว่าอย่าไปดีเกินไป อย่าไว้ใจใครง่ายจนเกินไป เขาเองก็เลยแอบมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของคุณว่าคุณจะจริงจังกับเขาไหม คุณรู้สึกอย่างไร แล้วก็นอกจากนี้นะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงกลางคืนอ่ะเขาคิดถึงคุณนะ เขาเองก็แอบมีคิดถึงในช่วงระยะเวลาที่เราแยกย้ายไปจากกันนะคะในพลังงานของ King of the Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of the Pentacles นะคะมองว่าเขาจะมีการกล้าลงทุนอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ หรือทำให้คุณอะ make sense และมองเห็นว่าเขาทุ่มเทอะเขาต้องให้อะไรบางอย่างกับคุณเกิดขึ้นแน่นอน หรือจะมีการแสดงออกถึงความหึงหวงต่อกันและกันด้วยนะคะ รอดูจากนี้ไปได้เลยนะ เขาจะหึงหวงคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นอาจจะแบบถามเราไปไหนทำอะไร อยากให้เรารายงาน ไม่ชอบให้เราแต่งตัวโป๊นะคะ ไม่ชอบให้เราแบบเปิดเผยเนื้อหนังให้คนอื่นเห็นนะ กังวลใจนะคะ คิดมากกังวลใจว่าจะมีใครบางคนเข้ามาทุ่มเท เปย์คุณเนี่ยได้มากกว่าเขาไหม เขามีคู่แข่งหรือเปล่านะคะแม่บอกว่าเขาร้อนรนเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะอ่ะเอาล่ะนะคะ finally นะคะ สุดท้ายแล้วใน 30 วันนี้ นี่จะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณกับเขานะคะ Page of Wands ค่ะ Six of Swords ไปข้างนอกด้วยกันและเปิดเผยมอบใจให้กับคุณมากขึ้นนะคะ ขอแสดงความยินดี กับท่านที่มาเจอคลิปนี้ด้วยนะ แม่หมอมองว่ากำลังจะมีกลิ่นอายของการเริ่มต้นจริงจังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่คาราคาซังมานานจะเห็นถึงการลงหลักปักฐานชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ เช่นเขาอาจจะเริ่มเกริ่นแล้วแหละว่าถ้าเราคบกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาเธอนะ เราจะใช้ระยะเวลาของเราอยู่กับเธอ หรือใครที่ไม่เคยเจอกันเลยนี่เลยค่ะ เห็นไหมเขาพายเรือนะคะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณ หรือคุณกับเขาอาจจะนัดพบนัดเจอกันใน 30 วันนี้นะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินทางมาหาซึ่งกันและกัน หรือคุณทั้งคู่จะได้ไปใช้ระยะเวลาไปสวีทสวีวีวีนะคะ <laughs> ที่ทะเลก็ได้ที่ภูเขาก็ได้ หรือว่าจะมีโอกาสได้ spend time ค่ะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ต่อไปและเขาจะเปิดใจให้คุณลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะ และจะทนุถนอมดูแลคุณ มีการคิดอยากจะเริ่มต้นวางแผนในอนาคตที่อยากจะมีคุณ ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าได้ไม่จบไม่หาย แต่จะเป็นความต่อเนื่องที่จะเข้ามาแทนที่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ มาดูกันลึกๆคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ลึกๆคนนี้ข้อความในใจอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารนะคะ น่ารักจังเลยนะ I'm appreciate everything you do for me ค่ะ เขารู้สึกขอบคุณนะ ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่คุณทำมา ตลอดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เขารู้สึกซาบซึ้งใจกับความเป็นห่วงเป็นใยที่คุณมีให้ เขารู้สึกซาบซึ้งใจกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอดทนเพื่อเขามาเสมอ เขารู้สึกดีนะคะ I can't wait to see you นะคะ เขาอยากเจอคุณแล้วนะ อันนี้ก็มองว่าจะเป็นการ confirm ก็ได้นะคะว่าเร็วๆนี้คุณกับเขาอะต้องเดินทางมาเจอกันแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเดินหน้าต่อไปนะคะ I'm working hard now นะคะ บางคนชอบถามแม่หมอคะเขาหายไปไหน เขาทำงานหนักอยู่นะลูก หนูต้องให้ความเข้าใจกับเขาด้วยนะคะนะในบางครั้งเขาเองก็อาจจะทำงานหนักหรือมีภาระเหมือนกันก็อยากให้คุณเข้าใจและอดทนรอคอยนะคะ เขาเองก็อยากเจอคุณและใบสุดท้ายค่ะ I miss you so much นะคะ เขาเองก็คิดถึงคุณ นึกถึงคุณเช่นเดียวกันแล้วคุณล่ะคะ คิดถึงเขาหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันใช่เลย มันตรงกับสถานการณ์ที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ ก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ